ခူလီၤစ့ ခူလီၤစ့ လၢထံလၢထံဆးပူၤ ဆးပူၤ စ့က့စ့ စ့က့စ့ ဂ့ၤတ့နၤကူ ဝါက့ဝါဂ့ၤတ့နၤကူ တရူးလဲလဲဂ့ၤတ့နၤကူ ဂ့ၤတ့နၤကူ လဲလဲ လဲလဲ
ปกาเกอะญอว่าซอเค คำไทยก็บอกว่าเปียง เปียงก็คือว่าไม้แห้ง เสียงไม้แห้ง แล้วก็เวลาเขาเล่นเขาดีด เมื่อเวลาพักผ่อนหย่อนใจ เขาไปทำงานตอนกลางวันเสร็จแล้ว เวลาการมาอยู่บ้านตอนเย็นๆ แล้วจะไปจีบสาวหรือพักผ่อนหย่อนใจกับเพื่อนๆ ฝูงๆ ที่บ้าน แล้วก็
ก่อนจะไปไร่นะ ตอนออกไปเนี่ย ไปเช้าๆ อะ <laughs> ว่า แล้วก็ผู้หญิง <laughs> ได้ยินแล้วก็ผู้หญิงตามไปเลย <laughs> เมื่อก่อนเนี่ยนะ สมัยก่อน มีสองประโยชน์นะ ประโยชน์ที่หนึ่งนี่ เมื่อก่อนมีเสือนะ เสือมันดุนี่กะ บ่มีอะไรเอาไปน่ะ เอาไปแกวนน่ะ ได้ยินเสียงแกวนก็ <laughs> จะหนีไป อย่างเงี้ย
ผมขอแนะนำว่าเครื่องดนตรีที่ผมเล่นเนี่ย จะเล่นเนี่ยคือเขามีชื่อว่าเตนานะ เป็นการละเล่นพื้นบ้านของชนเผ่าปกาเกอะญอ ซึ่งเขาจะเล่นในเทศกาลมัดมือกินข้าวใหม่ หรือว่าหนุ่มสาวจะเล่นในตอนกลางคืนนะ เวลาไปจีบสาว เลเล เลเล คูลอเซ คูลอเซ ละที ละที ชาปู ชาปู เซเกเซ เซเกเซ เกเตนากู วาเกวาเกเตนากู ตรูเลเล เกเตนากู เกเตนากู เลเล เลเล De la da, de la da, le blo, le blo, na hu, na hu. No te ga, no te ga, sa te na hu, mi sa pe a mo thua hu, tru le le a mo thua hu, a mo thua hu.